ดูครับ เห็นแล้วตกใจหมดเลยครับ ปลา ตายลอยกันเกลื่อนเลยครับ ปลานิลนะครับ ผมเลี้ยงปลานิลไว้ เห็นแล้วตกใจเลยครับ มาถึง ก็มาจากเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะครับ นี่ครับ ผมก็ไปไล่รวบรวมตักมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวยังมีอีกส่วนหนึ่งครับที่ อยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับ ต้องตักขึ้นมาให้หมด เอ่อ สามวันนะครับ มันเป็นช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยครับ หกห้านี่แล้วนะ เป็นช่วงที่อากาศร้อนจัดด้วยนะครับ มันน้ำสระมันแห้งด้วยนะครับ ปกติมันจะจะอยู่ระดับหน้าอกนะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี้น้ำมันแห้งครับ ผมก็ไม่ได้เอาน้ำเข้านะครับ น้ำถึงประมาณกลางขา ผมก็ไว้ใจว่ามันคงไม่เป็นไรนะครับ เพราะน้ำยังลึกอยู่ แล้วก็น้ำจะเริ่มเริ่มเสียนะครับ เพราะว่าเราเอาอาหารอะไรให้ด้วยนะครับ น้ำก็เริ่มเสีย แถมมาเจออากาศที่ร้อนจัดของลำปางนะครับ ช่วงนี้ ช่วงวันที่ตายนี่ สามสิบแปด องศานะครับ ตอนอยู่ที่ทำงานก็ยังรู้สึกร้อนเลยนะครับ ร้อนมาก กลับมาตอนค่ำครับ ก็ลอยกันเต็มเลยครับ ก็น่าจะตั้งแต่วันจันทร์ครับ อังคาร แล้วก็มาพุธตอนค่ำนะครับ ปลานี่เลี้ยงมา แปด เดือนแล้วนะครับ ตัวเท่าใหญ่กว่าฝ่ามือ ก็พร้อมที่จะขายเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้ว่างขาย นะครับ แล้วก็ตาย มันตายตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กตัวกลางไม่ตายนะครับ ตายตัวใหญ่ด้วย เหนื่อยใจครับ เข่าอ่อน ท่านที่เลี้ยงปลานะครับ ก็อย่าชะล่าใจด้วยนะครับ เรื่องของ เรื่องของน้ำ นะครับ อย่าให้มันเสีย เติมน้ำใหม่ๆ เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เรื่องอากาศร้อนด้วยนะครับ ทำมุงราคาอะไรไปด้วยนะครับ